วันนี้นะคะเราถอนมะพร้าวให้ลูกค้าที่จองมา6เดือน อันนี้จอง6เดือนนะคะ แปลงจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือแปลงจะยาวๆนะคะ ตอนนี้พอฝนตกเนาะใครๆก็จะโทรมา ต้องการมะพร้าว อันนี้นะคะต้นแม่เห็นไหม โอ้ยโฟกัสไม่ได้ เห็นไหมคะ
มันรู้แต่ถ้า1,000 1,000เนี่ยมันก็คิดว่า1,100
นี่ค่ะ อันนี้ให้ดูนะจ๊ะ เห็นไหมคะที่อื่นขาดคอกันนะแต่ของเราไม่ขาด อันนี้ดกมากต้นนี้นะคะ นี่คนละต้นแล้วนะหนึ่ง นี่ไปต้นนี้ละจ้ะ นี่เห็นไหมคะเต็มคอเลย แล้วเมื่อวานฝนลงมาหนักหน่วงมาก นี่ต้นต่อไป นะคะนี่ กล้องไม่โฟกัส นี่จ้ะ
คนพูดนี่มันไม่งงเลย
อันนี้จะเป็นมะพร้าวที่ไม่ได้ถอนแล้วคัดออกนะคะ นี่ ลักษณะของน้องหอมเราเคยบอกไปแล้วในคลิป YouTube นะคะหลายๆคลิปก็คือตามนี้เลยจ้า เห็นไหมนี่คือปลูก ไม่ถึง1ปีนะคะอันนี้ ต้นสมบูรณ์มากๆเลย ต้นเนี้ยปลูกก่อน ต้นนี้แต่เห็นไหมคะต้นนี้โตกว่าเพราะอะไร เพราะต้นเนี้ยอยู่ภายใต้2ต้นนี้ก็คือมันอยู่ในที่ร่มแต่ต้นเนี้ยอยู่ในที่แจ้งแสง มากเพียงพอก็เลยโตเร็วกว่า การให้ปุ๋ยเหมือนกันเท่ากันเลยนะคะแต่ต้นนี้โตเร็วกว่าเห็นไหม
ร้อยหนึ่ง